เสียงปืนยังดังก้องอยู่รอบตัว ควันดำพวยพุ่งจากซากอาคารที่พังทลาย กลิ่นไหม้ของไม้และน้ำมันผสมกับฝุ่นคละคลุ้งในอากาศ ร่างของเขาเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อและฝุ่น ทุกย่างก้าวบนพื้นหินแตกทำให้เกิดเสียงกรอบแกรบ หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก มือทั้งสองกำปืนแน่น สายตาจับจ้องไปยังทางเดินที่มืดมิด ลมแรงพัดพาความร้อนและเสียงร้องของผู้บาดเจ็บทำให้ทุกประสาทสัมผัสของเขาตื่นตัวอย่างเต็มที่ เสียงฝีเท้าที่เข้ามาใกล้ทำให้ขนลุก แต่สิ่งที่ปรากฏตรงหน้ากลับทำให้เขาช็อก แสงไฟฉายส่องไปยังห้องว่าง ร่างหนึ่งถูกผูกติดกับเก้าอี้ ใบหน้าซ่อนอยู่ในเงามืด แต่เมื่อเงยขึ้นมองเขารู้ทันทีว่าไม่ใช่ศัตรู ความเงียบกดดันมากกว่าระเบิดใดๆ สายตาของเธอสื่อความหวาดกลัวอย่างสุดขีด ปากเธอสั่นเพราะพยายามจะพูด แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา หัวใจเขาหยุดเต้นชั่วครู่ มือเย็นเฉียบแม้กลางความร้อนและเหงื่อ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดหมุน เขาตระหนักว่าความจริงที่พบนี้เกินคาดเดา เสียงระเบิดอีกครั้งทำให้ฝุ่นลอยฟุ้ง เขาต้องตัดสินใจทันที ชีวิตและความตายพัวพันอยู่ในความมืด แต่สิ่งที่เขาเห็นในดวงตาเธอทำให้เขารู้สึกหนาวไปทั้งร่าง เขาเดินเข้าไปช้าๆ ทุกก้าวเต็มไปด้วยความระมัดระวัง ฝุ่นและกลิ่นควันยังคงกัดจมูก แต่สายตาของเขาไม่ละจากเธอ ร่างเธอสั่นสะท้าน น้ำตาไหลรินบนแก้ม เสียงหัวใจเขาเต้นแรงเหมือนกลองสงคราม ทุกเสียงรอบตัวกลายเป็นเพียงพื้นหลัง เมื่อเขาเอื้อมมือไปจับไหล่เธอ เธอสะดุ้งจนตัวโยน แต่สายตาของเธอยังคงบ่งบอกความหวาดกลัว เขาพยายามพูดให้เธอสงบ แต่คำพูดติดคราวกับลมถูกดูดเข้าไปในปอด ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นจากด้านหลัง เหมือนใครกำลังเข้ามาใกล้ หัวใจเขาหยุดเต้น ทุกประสาทสัมผัสสั่นระริก แสงไฟฉายสว่างขึ้นชั่วคราว ร่างหนึ่งโผล่ออกมาจากเงามืด หน้ากากบดบังใบหน้า แต่สิ่งที่ปรากฏเหนือความคาดหมายคือปืนยกขึ้นตรงมาที่เธอ เธอสะดุ้งสุดตัว เสียงลมหายใจติดขัด และทุกสิ่งรอบตัวหยุดชั่วคราวเหมือนเวลาหยุดหมุน เขาพุ่งตัวไปข้างหน้า ดึงเธอออกจากอันตราย แต่ความตึงเครียดยังคงค้างอยู่ เพราะสิ่งที่ตามหลังพวกเขาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา และความจริงที่เพิ่งเปิดเผยนั้นทำให้เขารู้ว่า นี่ไม่ใช่แค่สงคราม นี่คือกับดักที่วางไว้ และพวกเขาเพิ่งก้าวเข้าไปในห้องที่เต็มไปด้วยความตาย เขากอดเธอแน่น แต่ไม่มีเวลาให้ปลอบใจ เสียงฝีเท้าขยับใกล้ขึ้นทุกวินาที กลิ่นโลหิตและเหงื่อคลุ้งเข้าจมูก ทำให้หัวใจเขาแทบระเบิด สายตาเขาสำรวจทุกมุมห้อง ทุกเงามืดเหมือนซ่อนภัยร้าย พื้นเต็มไปด้วยเศษซากและน้ำตาที่ยังไม่แห้ง ความตึงเครียดทำให้ทุกลมหายใจเจ็บแปลบ ทันใดนั้นเงาร่างสูงปรากฏตรงทางออก เคลื่อนไหวเร็วเหมือนลมพายุ มือของมันยกปืนเล็งมาที่เขาและเธอ เขารู้ว่าการชะล่าใจเพียงวินาทีเดียวหมายถึงความตาย เขาผลักเธอลงพื้น ตัวเองพุ่งเข้าปะทะกับศัตรู เสียงกระแทกดังสนั่น ปืนลั่นหลายครั้ง ไฟฉายสว่างวูบวาบในความมืด แต่ความตื่นตระหนกยังไม่สิ้นสุด เพราะเมื่อเขาลุกขึ้นมองไปยังมุมห้อง พบว่ามีอีกหลายเงาที่ซ่อนอยู่ ดวงตาทั้งหมดจ้องมาที่พวกเขา เต็มไปด้วยความโหดร้ายและเจตนาฆ่า ร่างของเขาสั่นไปทั้งตัว แต่เขารู้ว่าต้องปกป้องเธอ ลมหายใจถี่และเสียงหัวใจดังสนั่น ทุกวินาทีคือความตายที่รออยู่ และทุกการตัดสินใจอาจเป็นครั้งสุดท้าย เขากำปืนแน่นขึ้น ยืนอยู่หน้าประตูที่ยังเปิดออก พร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งที่ไม่อาจคาดเดา ความกลัวและความโกรธผสมกัน ทำให้เขาพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อชีวิตของพวกเขา เขาก้าวออกจากเงามืด ทุกก้าวเต็มไปด้วยความระมัดระวัง เสียงฝีเท้าของศัตรูตามมาไม่ห่าง แต่ความมุ่งมั่นในใจเขาแรงกล้ากว่าความกลัว แสงไฟฉายสะท้อนบนพื้นเปียกเลือด ทำให้รอยแตกและเศษซากดูเหมือนกับกับดักที่ซ่อนอยู่ เขารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใต้เท้า ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนเตือนให้ระวังทุกวินาที เธอยังคงซ่อนตัวอยู่ข้างหลัง สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่เมื่อเขาหันไปมอง เธอคลายความเกรงและจับมือเขาแน่น สัมผัสนั้นทำให้เขารู้ว่าเขาต้องพาเธอออกไปให้ได้ ทันใดนั้นเสียงคำรามแหลมดังขึ้นจากด้านบน เหมือนบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวเหนือพวกเขา ฝุ่นควันลอยฟุ้งขึ้น ร่างสูงใหญ่ก้าวลงมาจากเงามืด ดวงตาเงาวาวของมันเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า เขาต้องตัดสินใจทันที ใช้ความเร็วและสัญชาตญาณในการหลบหลีก ปืนเล็งตรงไปยังเป้าหมาย แต่ความตึงเครียดทำให้หัวใจเต้นแรงเกินรับรู้ ทุกลมหายใจกลายเป็นการต่อสู้เพื่อชีวิต เธอร้องเรียกชื่อเขาเบาๆ เสียงนั้นทำให้เขามุ่งมั่นมากขึ้น มือเขาสั่นแต่ยังมั่นคง สายตาไม่ละจากศัตรู และทันใดนั้น เงาร่างหนึ่งโผล่ออกมาจากมุมมืด สิ่งที่เขาเห็นทำให้เลือดเย็นชา เพราะมันไม่ใช่มนุษย์ที่เคยเห็น แต่เป็นสิ่งที่สร้างความสยดสยองเกินคำบรรยาย ChatGPT ร่างนั้นสูงใหญ่และผิดรูป ผิวหนังฉีกขาดเป็นแผลลึก ดวงตาแดงฉานเหมือนไฟลุก ปากขบฟันดังกรอดกรอด มันก้าวเข้ามาใกล้ด้วยความเงียบแต่เต็มไปด้วยพลังอันน่าสะพรึง เขารู้ว่าการยิงเพียงครั้งเดียวอาจไม่เพียงพอ แต่ต้องเสี่ยงเพื่อปกป้องเธอ ลมหายใจเขาหอบแรง หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอก ทุกประสาทสัมผัสพร้อมรับมือกับความตาย เธอซ่อนตัวอยู่หลังเขา มือจับแขนเขาแน่น สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความหวัง เสียงของร่างประหลาดใกล้เข้ามาทุกวินาที ดวงตาของมันจ้องตรงมาที่เขา เต็มไปด้วยความโหดร้ายและเจตนาฆ่า ทันใดนั้นมันพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ฝุ่นควันและเศษซากกระจายเต็มอากาศ เขาเล็งปืนพร้อมยิง แต่ร่างกายของเขาเหมือนถูกแรงบางอย่างดึง เวลาเหมือนหยุดหมุน หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบจะระเบิด เขารู้ว่าไม่มีที่หลบ ไม่มีใครจะช่วยได้ นอกจากเขาต้องเผชิญหน้ากับสิ่งนี้ด้วยตัวเอง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความหวาดกลัว และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปจะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาลเขาฝืนความกลัว ผลักเธอไปข้างหลัง ตัวเองย่อตัวต่ำเพื่อหลบการโจมตี ปืนสั่นในมือ แต่สายตาไม่ละจากร่างประหลาดตรงหน้า มันพุ่งเข้ามาใกล้จนลมหายใจร้อนพุ่งใส่เขา เสียงกระแทกดังสนั่นทุกครั้งที่มันชนกับพื้น ฝุ่นและเศษซากลอยฟุ้งเต็มอากาศ เขารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใต้ฝ่าเท้า เหมือนทุกสิ่งกำลังพังทลายรอบตัว ทันใดนั้นเขาเห็นทางแคบด้านข้าง อาจเป็นทางรอดเพียงทางเดียว เขาส่งสัญญาณให้เธอพร้อมวิ่ง แต่ร่างประหลาดเคลื่อนตัวเร็วเกินคาด มันหันมาจ้องพวกเขา ดวงตาแดงฉานเต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราด เขาต้องตัดสินใจเร็ว เลือดไหลราวกับจะเดือดขึ้นในเส้นเลือด มือกดไกปืนแน่น ทุกวินาทีคือการต่อสู้เพื่อชีวิต หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด และทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความมุ่งมั่น ทันใดนั้นเขากระโดดพุ่งไปข้างหน้า ลากเธอผ่านซากอาคารที่พังทลาย เสียงคำรามของร่างประหลาดดังตามหลัง แต่พวกเขากำลังเข้าใกล้แสงสว่างจากทางออก ทุกฝีเท้าเต็มไปด้วยความตึงเครียด และความหวังเพียงเล็กน้อยที่จะรอดชีวิต พวกเขาพุ่งเข้าไปยังทางออก แสงสว่างจากภายนอกสาดเข้ามาเจิดจ้า ลมหายใจของทั้งคู่ติดขัด ฝุ่นควันและเหงื่อเต็มปอด แต่พวกเขายังวิ่งต่อ ร่างประหลาดตามมาทัน เสียงคำรามดังสนั่นกลางซากอาคาร แต่เมื่อมันปรากฏในแสงสว่าง เขาเห็นร่างของมันบิดเบี้ยวผิดรูปอย่างน่าสะพรึง เหมือนความตายมีชีวิต เขาใช้แรงสุดท้ายพาเธอก้าวออกไปยังสนามเปิด แสงแดดเผาร้อนและแสบตา แต่ยังปลอดภัยจากเงามืดข้างใน หัวใจเขายังคงเต้นแรง สายตาของเธอเต็มไปด้วยความโล่งใจและน้ำตา แต่ความสงบชั่วคราวไม่ยั่งยืน เพราะจากด้านหลังเสียงฝีเท้าและคำรามยังดังมาไม่หยุด เขารู้ว่าอันตรายยังคงตามมา และพวกเขาต้องวิ่งต่อไปเพื่อชีวิต ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความหวาดกลัว และทุกก้าวอาจเป็นก้าวสุดท้าย เขาจับมือเธอแน่น วิ่งผ่านสนามกว้างที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ลมหายใจร้อนพุ่งออกมาทุกครั้งที่ก้าว แสงแดดเผาทำให้เหงื่อไหลเป็นสาย เงามืดยังเคลื่อนเข้ามาใกล้ ร่างประหลาดและเสียงคำรามตามมาติดๆ แต่พวกเขาไม่กลัวที่จะเผชิญหน้า เพราะความหวังที่จะรอดชีวิตเหนือความตาย เขาพาเธอก้าวไปยังทางน้ำเล็กๆ น้ำเย็นชโลมเท้าและลดความร้อนจากแสงแดด แต่ฝีเท้าที่ตามมาทำให้น้ำกระเพื่อมทุกครั้ง ความตึงเครียดทำให้ทุกประสาทสัมผัสพร้อมรับมือ เมื่อผ่านสะพานไม้เก่า เขาหยุดหายใจชั่วครู่ ฟังเสียงรอบตัว ทุกเสียงบ่งบอกถึงอันตรายที่ยังไม่จบ สายตาของเธอสะท้อนความหวาดกลัวและความไว้ใจ ทันใดนั้นเสียงลมแรงและคำรามใกล้เข้ามา เขารู้ว่าร่างประหลาดกำลังพุ่งตรงมาที่พวกเขา หัวใจเขาเต้นแรงกว่าที่เคย ทุกวินาทีคือการต่อสู้ระหว่างชีวิตและความตาย และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป เขาไม่ลังเล พุ่งตัวเข้าหาเธออีกครั้ง ดึงเธอลงไปในพุ่มไม้หนาทึบ ลมหายใจแรงพุ่งเข้าปอด หัวใจแทบระเบิดด้วยความตื่นกลัว ร่างประหลาดพุ่งผ่านไปอย่างรวดเร็ว เศษฝุ่นและใบไม้ลอยฟุ้งเต็มอากาศ เสียงคำรามยังคงดังก้องในสนามเปิด แต่พวกเขายังซ่อนตัวอย่างมิดชิด เขาจับมือเธอแน่น สายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น รู้ว่าพวกเขาใกล้จะรอดชีวิต แต่ความสงบยังไม่มาถึง เพราะเสียงฝีเท้าที่ตามมาจากด้านหลังยังคงใกล้เข้ามา เธอสั่นเล็กน้อยในอ้อมแขนเขา เขาพยายามปลอบใจด้วยสายตา ทุกประสาทสัมผัสเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งต่อไป ลมหายใจถี่และหัวใจเต้นแรง และพวกเขารู้ว่า การเอาชีวิตรอดในคืนนี้ยังไม่สิ้นสุด เขาและเธอวิ่งต่อไปจนถึงแนวป่าทึบ ต้นไม้สูงบดบังแสงแดดและเสียงฝีเท้าที่ไล่ตาม ลมเย็นพัดมาปะทะใบหน้าทำให้ร่างกายเริ่มคลายความตึงเครียด หัวใจยังเต้นแรงแต่ความหวาดกลัวเริ่มจางลงบ้าง พวกเขาเดินช้าๆผ่านทางลำธารเล็กๆ น้ำเย็นลูบเท้าและช่วยให้ความร้อนจากร่างกายคลายลง เธอเงยหน้ามองเขา รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าแม้ยังสั่นสะท้านจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา เขายืนอยู่ข้างเธอ มองไปรอบๆพื้นที่ปลอดภัยที่ซ่อนตัวจากอันตราย เสียงธรรมชาติกลับคืนมาแทนเสียงคำราม นกเริ่มร้องและลมพัดพาเสียงใบไม้พลิ้วเบาๆ ทั้งคู่หยุดยืน หายใจเข้าลึกๆ สัมผัสถึงความสงบที่หาได้ยากหลังคืนแห่งความตาย เธอจับมือเขาแน่น และเขาก็ตอบด้วยรอยยิ้มและการประคองเธอให้มั่นคง แม้เหตุการณ์เมื่อคืนจะยังติดตา แต่พวกเขารู้ว่าได้เอาชีวิตรอด และสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้พวกเขาเข้มแข็งขึ้น ทุกก้าวที่ก้าวผ่านความมืดพาพวกเขาไปสู่แสงสว่าง และพรุ่งนี้ จะเป็นวันใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและความปลอดภัย